สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายในดวงเดือนเมษายนของชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน หรือใครที่ผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนในการดำเนินชีวิตคำทำนายของแม่หมอนี้เป็นแบบภาพรวมๆค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงแบบส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ช่องทางไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอจะขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวราศีสิงห์เพื่อทำการหยิบไพ่ในการทำนายดวง วันนี้เราจะมาทำนายดวงเรื่องของการงาน การเงิน และก็ความรักของชาวราศีสิงห์กันค่ะ เริ่มแรกกันที่เรื่องของการงานกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิการงานของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ฟังคำทำนายของชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานค่ะ สำหรับการงานของชาวราศีสิงห์ใครที่นะคะดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทำงานฝ่ายวิชาการนะทำงานวิจัยต่างๆ ช่วงนี้จะให้ผลสำเร็จไปที่ทางที่ดีค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นตำแหน่งหรือโปรเจกต์งานของคุณสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะใครที่ทำการสอบอยู่นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การสอบได้ หรือได้เลื่อนตำแหน่งสมใจอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะมีรายได้เสริมเข้ามากับงานประจำของคุณนะคะ ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องงาน การรับงานเป็นจ็อบๆจะดีมาก คุณอย่ารับงานอะไรที่มันค่อนข้างยาวนานนะคะ ต้องรับงานที่เป็นระยะสั้น อันนั้นจะทำให้ผลการงานนั้นราบรื่นและดีด้วยนะคะ หากใครตกงานอยู่ค่ะนะบอกได้เลยว่าคู่ครองของคุณหรือเพศตรงข้ามจะหางานให้จะช่วยเหลือคุณ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ เขาอาจจะฝากฝังให้คุณอย่างแน่นอนค่ะนะใครที่คิดจะออกนะคะ บอกได้เลยอย่าเพิ่งออกค่ะ คุณออกไปคุณเจอปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ดิ้นรนตอนนี้อยู่ว่าโอ้ฉันจะหาวิธีออกหรืออึดอัดใจในช่วงนี้เป็นแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นแหละค่ะ บอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์นั้นเดี๋ยวจะพ้นเคราะห์ของเรื่องของการงานแล้วค่ะ ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของการเงินนะ เดี๋ยวแม่หมอหยิบไพ่ก่อนนะคะ ฟังคำทำนายการเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์นั้นจะได้รายได้เสริมมีเข้ามาค่ะนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินคุณจะได้เงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาค่ะนะแต่ก็ยังดีที่มีได้เข้ามานะคะไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่เดือนที่ผ่านมาแล้วแต่เดือนนี้คุณก็จะสามารถที่จะพาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพาข้ามผ่านในเรื่องของการเงินที่กำลังติดขัดอยู่นะคะแม่หมอว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือคุณหรือคู่ครองของคุณนั่นแหละค่ะจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณได้เองเลยทีเดียวค่ะระมัดระวังปัญหาเอกสารนะคะเอกสารต่างๆนะคะในเรื่องของการเงินคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้ทำเรื่องของการกู้ยืมเงินกู้เงินต่างๆหรือคุณจะต้องอ่านเอกสารให้ดีนะคะแม่หมอบอกได้เลยว่าคุณอาจจะถูกโกงหรือเป็นหนี้แบบไม่คาดคิดได้ค่ะ จะเสียเงินกับการซ่อมรถซ่อมรานะคะซ่อมบ้านนะคะนะหรืออาจจะต้องจ่ายประกันรถยนต์เนาะหรือว่าซื้ออะไรต่างๆในเรื่องของรถยนต์ช่วงนี้รถค่อนข้างเสียหรือใครอยากจะได้รถเก่าในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การได้รถมือสองค่ะนะคะนะส่วนสุขภาพก็ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยคุณจะเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพนี้คุณจะต้องเสียเงินกับสุขภาพค่ะนะก็แนะนำนะคะนะก็ไปทำบุญลงศพผ้าห่อศพด้วยเนาะนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ต่อมาเรามาฟังคำทำนายในเรื่องของความรักกันค่ะว่าความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรเนาะ ได้มาแล้วนะคะความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ ค่ะสำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีเกณฑ์การได้พบคู่แบบไม่คาดคิดนะคะหรือว่าจะพบคู่ในสายงานที่ทำงานด้วยกันนะหรือเพื่อนในที่ทำงานเป็นคนนำคนรักคนนี้มาให้หรือแนะนำมาให้นะเป็นคนชักนำมาให้เป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะก็อาจจะถูกใจเรานะคะเพราะว่าทำงานสายเดียวกันค่อนข้างเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่ช่วงนี้คนรักของคุณค่อนข้างที่จะห่างเหินคุณหรืออาจจะดูไม่ใส่ใจคุณมากเท่าไหร่เพราะว่าคนรักของคุณนั้นมัวแต่ทำแต่งานค่ะนะอย่าไปว่าเขาเลยค่ะแม่หมอว่าคุณอย่าคิดมากอย่าฟุ้งซ่านเนาะ ได้คนขยันก็ดีแล้วนะคะนะถ้าเราไปคิดมากฟุ้งซ่านกับเขาไปว่าเขาหรือมีอะไรแม่หมอกลัวจะมีปัญหากันนะคะนะตัวคุณเองจะต้องใจเย็นๆแล้วก็คิดซะบ้างว่าเขากังวลเรื่องงานเขาเครียดเรื่องงานคุณก็พยายามช่วยเขาในเรื่องตรงนี้ทำให้เขาคลายความห่วงความเครียดในเรื่องงานจะดีที่สุดค่ะก็ขอให้คุณ นำคำแนะนำของแม่หมอไปใช้นะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำนายเรื่องของโชคลาภกันดีกว่าเนาะว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคลาภกับเขาบ้างในเดือนเมษายนนี้หรือไม่โอ้โห นอนขนาดนี้นะคะต้องพักแล้วค่ะนะคะชาวราศีสิงห์นั้นนะคะยังไม่มีโชคนะคะต้องพักเลยค่ะซื้อไปอาจจะไม่ถูกอาจจะไม่โดนหรือเฉียดอีกแล้วนะคะบอกได้เลยว่าเลขที่เราตั้งหวังไว้อาจจะไม่ใช่ค่ะนะคะแต่ถ้าอยากจะเล่นลองเล่นดูนะคะให้ซื้อเลขคนเสียชีวิตหรือเลขเกี่ยวข้องกับงานชุดดำนะคะลองเสี่ยงดูนะคะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคค่ะ
ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ